สวัสดีครับ BNS SPEED เชียงใหม่ครับผม วันนี้พามาชม YZ 85 ปี 2022 นะครับ เบิ้ลให้หน่อยครับ เบาะด้านบนนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ถังน้ำมันด้วยนะครับ ปีก กรองอากาศนะครับ ชิ้นพลาสติกเบาะด้านหลังเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะ เหมือนกับ YZ 125 ปี 2022 เลยนะครับ ทรงเดียวกันนะครับ ทั้งเบาะแล้วก็ ตัวเปิดเบาะนะครับนี่มีน็อตอยู่ด้านใต้นี้นะครับแกะให้ดู นี่ครับ ทั้งช่องลมด้วยนะครับ เหมือนกันกับ YZ 125 เลย ตั้งแต่ปี 21 ลงมาเนี่ยจะไม่มีปีกแบบนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกหลังเป็นตัวใหม่เหมือนกัน ตัวเก่าเนี่ยจะไม่มีเป็นตัวแม่ปั๊มแบบนี้นะครับ นี่คือรถสภาพมือสองนะครับ หม้อน้ำก็เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้แต่เปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ ลีดก็ยังให้ลีดเดิมมาอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ลีดแต่งนะครับ เกียร์มี6เกียร์เหมือนเดิม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ YZ 125 ปี 2022 นะครับ น่าขี่นะครับ